สวัสดีครับ อี พี นี้เรามาคุยกันเรื่อง หก สิ่งที่คุณต้องไม่คาดหวังจากใครนะครับ เคยไหมครับที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า เหนื่อยกับการพยายามทำให้คนอื่นพอใจ เหนื่อยกับการที่คุณต้องแบกความคาดหวังเอาไว้เต็มบ่า เหนื่อยที่ต้องคอยผิดหวังกับคนรอบข้างซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ถ้าคุณคิดในใจว่าเห็นด้วย หรือว่าเผลอพยักหน้าเมื่อได้ยินประโยคที่พูดไปแล้วนะครับ นั่นก็เป็นเพราะเราทุกคนต่างก็อาจจะเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ความคาดหวังคำสั้นๆคำนี้มันมีอำนาจมหาศาลมาก บางครั้งมันคือพลังขับเคลื่อนให้เราก้าวไปข้างหน้านะครับ แต่ว่าบ่อยครั้งมันก็กลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดหัวใจเราไว้กับความทุกข์นะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาปลดล็อกตัวเองจากพันธนาการของความคาดหวังที่ไม่ถูกต้องเพื่อชีวิตของคุณที่เบาสบาย เป็นอิสระแล้วก็เปี่ยมด้วยความสุขมากขึ้นนะครับ ข้อหนึ่ง อย่าคาดหวังให้ทุกคนเห็นด้วยกับคุณ โลกใบนี้ไม่ใช่ห้องเรียนระดับอนุบาลหรือว่าประถมต้นที่เราทุกคนต้องท่องจำเนื้อหาเดียวกัน ต้องตอบคำถามแบบเดียวกันให้ได้คะแนนเต็มทุกคนเหมือนกันนะครับ เราเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน เรามีภูมิหลัง มีครอบครัว มีการศึกษา มีวัฒนธรรม แล้วก็มีประสบการณ์ที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้ การที่เราคาดหวังจะให้ทุกคนนั้นคิดเหมือนกับเรา เห็นด้วยกับเราในทุกเรื่อง มันก็เหมือนกับการที่เราพยายามที่จะบังคับให้แม่น้ำทุกสายมันต้องไหลไปในทิศทางเดียวกัน ทั้งที่ต้นน้ำแต่ละสายมันก็มาจากภูเขาคนละลูก แล้วก็มีจุดหมายปลายทางที่แตกต่างกัน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ลองนึกภาพการประชุมงานในบริษัทดูก็ได้นะครับ ถ้าทุกคนเห็นด้วยกับทุกความคิดเห็น การระดมสมองหรือว่า brainstorm มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง นวัตกรรมใหม่ๆ มันจะถือกำเนิดขึ้นได้ยังไง ถ้าไม่มีใครกล้าที่จะคิดแตกต่าง หรือว่าเสนอมุมมองที่แปลกใหม่ สุภาษิตที่ว่าร้อยพ่อพันแม่นั่นแหละครับ คือความจริงของโลกใบนี้ ทุกคนต่างก็มีมุมมอง มีความคิด และก็มีเหตุผลส่วนตัวที่เกิดจากสิ่งที่พวกเขาต่างคนก็ต่างได้พบเจอมา บางครั้งความคิดเห็นที่แตกต่างนี่แหละครับ ที่มันจุดประกายสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นได้ เหมือนกับการที่เมฆหลายๆก้อนมารวมตัวกัน แล้วก็ก่อให้เกิดพายุฝนอันยิ่งใหญ่ที่ให้ความชุ่มฉ่ำมาสู่โลกใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นปล่อยวางเถอะครับ ปล่อยให้ความหลากหลายทางความคิดนั้น เป็นเรื่องปกติ การยอมรับความแตกต่าง มันไม่ใช่แค่การอดทนต่อความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับเรา แต่ว่ามันคือการเปิดประตูสู่โลกที่มันกว้างขึ้นนะครับ ใบไม้ที่หลากหลายพันธุ์ย่อมทำให้ป่านั้นอุดมสมบูรณ์และก็สวยงามนะครับ การยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างกันจะทำให้ใจของเรานั้นสงบขึ้น และทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ที่มองโลกได้กว้างขึ้น เติบโตขึ้น แล้วก็เข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วยนะครับ ข้อสอง อย่าคาดหวังความเคารพจากคนอื่น หากคุณยังไม่ได้ให้ความเคารพต่อตัวเองนะครับ จะดูคนให้ดูที่ใจ จะดูใบไม้ให้ดูที่ร่มเงา คำนี้สะท้อนถึงความจริงอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่เราเป็นจากภายในนั้น มันมักจะฉายออกมาให้คนอื่นเห็นเสมอครับ คุณค่าที่เรามอบให้กับตัวเอง วิธีที่เราปฏิบัติต่อตัวเอง มันจะเป็นกระจกสะท้อนให้คนอื่นเห็นว่า พวกเขาควรจะปฏิบัติต่อเราอย่างไรนะครับ ลองนึกภาพคนที่ไม่เคยดูแลตัวเองเลย ปล่อยปละละเลยสุขภาพภายนอก ไม่เคยทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง ไม่เคยปกป้องตัวเองจากคำพูดหรือว่าการกระทำที่บั่นทอนของคนอื่น และเราจะไปหวังได้อย่างไรว่าคนอื่นจะปฏิบัติต่อเราอย่างให้เกียรติและเคารพ มันก็เหมือนกับการที่เราไม่เคยดูแลบ้านของตัวเอง เราปล่อยให้มันทรุดโทรม สกปรก แล้วกลับคาดหวังให้คนอื่นชื่นชมบ้านของเราว่ามันสวยงามแล้วก็น่าอยู่ มันก็ย้อนแย้งใช่ไหมครับ ความเคารพตัวเองคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งนะครับ มันคือรากฐานที่มั่นคงที่จะทำให้คนอื่นนั้นมองเห็นคุณค่าในตัวเรา เปรียบเสมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดอย่างสง่างามได้ ก็เพราะว่ามันมีรากแก้วที่แข็งแรงแล้วก็หยั่งลึกลงไปในพื้นดินนะครับ คุณค่าในตัวคุณเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคุณไม่เคารพตัวเอง คนอื่นก็ยากที่จะเคารพคุณได้ เพราะว่าความเคารพคือสิ่งที่เริ่มต้นจากภายในออกมาสู่ภายนอก จงเริ่มต้นการดูแลร่างกาย จิตใจและความคิดของคุณเองนั้นให้ดีที่สุด ทำในสิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกต้อง ปกป้องขอบเขตของตัวเองอย่าให้ใครล้ำเส้น แล้วก็ปฏิบัติต่อตัวเองเหมือนกับที่คุณปฏิบัติต่อคนที่คุณรักมากที่สุด แล้วพลังแห่งการเคารพนั้น มันจะแผ่ขยายออกไป มันจะดึงดูดผู้คนและก็สถานการณ์ดีๆเข้ามาหาคุณเองครับ คุณผู้ฟังสามารถขอสคริปต์ของ อี พี นี้เป็นบทความในรูปแบบของไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีนะครับ วิธีการขอสามารถที่จะดูได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนบรรยายเอาไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่กำลังเห็นอยู่นี้ แจ้งหมายเลข อี พี ไปได้เลยครับ ทางทีมงานก็จะจัดส่งไฟล์ PDF ไปให้โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ ข้อสาม อย่าคาดหวังว่าทุกคนจะต้องชอบคุณ หนึ่งในกับดักที่คนส่วนใหญ่ติดอยู่นะครับ กับดักของการพยายามที่จะเป็นที่รักของคนทุกคนทั้งหมดเลย เรามักจะปรับเปลี่ยนตัวเอง บิดเบือนความเป็นตัวเรา พยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นต้องการเพื่อให้เข้ากับความคาดหวังของคนอื่น จนบางครั้งเราก็หลงลืมไปว่าเราคือใคร แล้วก็อะไรคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเราจริงๆ การทำแบบนั้นไม่ต่างอะไรกับการสวมหน้ากากทีเดียวพร้อมกันเป็นสิบชิ้น เพื่อที่จะแสดงบทบาทที่แตกต่างกันไปในแต่ละสถานการณ์ ซึ่งนอกจากคุณจะเหนื่อยแล้วยังทำให้ตัวตนที่แท้จริงของเรานั้นเลือนหายไปด้วยนะครับ อยากจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะดีแค่ไหน คุณจะทำอะไรดีๆมามากสักเท่าไหร่ เป็นคนดี เป็นคนมีน้ำใจ เสียสละเพื่อคนอื่นมากแค่ไหน มันก็จะมีคนที่ไม่ชอบคุณอยู่ดีครับ และนั่นเป็นเรื่องปกติมากๆ ปกติที่สุดในโลก คุณไม่จำเป็นต้องเป็นดอกไม้ที่บานทุกฤดูกาลเพื่อให้คนอื่นชื่นชมนะครับ เพราะว่าความจริงแล้วมนุษย์เราทุกคนก็เหมือนกับแม่เหล็กนั่นแหละครับ มันมีทั้งขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ สิ่งเดียวกันที่ดึงดูดบางคนเข้ามา มันก็อาจจะผลักไสคนอีกคนออกไป และนั่นก็ไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะครับ การที่ใครบางคนไม่ชอบคุณ ไม่ได้หมายความว่าคุณมีคุณค่าลดลง หรือว่าคุณไม่ดีพอนะครับ การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คือกุญแจที่สำคัญ เมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองอย่างภาคภูมิใจ คุณก็จะดึงดูดคนที่ชื่นชอบ และก็เห็นคุณค่าในตัวคุณจริงๆ เข้ามาในชีวิต และคนเหล่านั้นแหละครับ ที่จะยืนเคียงข้างคุณ ในวันที่คุณไม่ได้สมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดสูงสุด หรือว่าในจุดต่ำสุด พวกเขาก็ยังคงเห็นแสงสว่างในตัวคุณนะครับ ขอให้จำไว้ว่า ใครชอบใครชังช่างเถิดนะครับ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเอาใจใครทุกคน จงเป็นแสงสว่างในแบบของคุณเอง และส่องประกายอย่างภาคภูมิใจ ชีวิตมีค่าเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับการพยายามที่จะทำให้ทุกคนพอใจนะครับ ข้อสี่ อย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะทำอย่างที่คุณต้องการ เราทุกคนต่างก็มีเรื่องราวของตัวเอง มีภาระหน้าที่แล้วก็มีความท้าทายที่คนอื่นไม่รู้นะครับ บางคนกำลังต่อสู้กับปีศาจร้ายภายในใจที่ซับซ้อนเกินกว่าที่คนอื่นจะเข้าใจได้ทั้งหมด บางคนก็กำลังเผชิญหน้ากับพายุชีวิตที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าพวกเขาต้องแบกรับภาระอะไรเอาไว้บ้างนะครับ การที่เราคาดหวังให้คนอื่นทำตามที่เราต้องการทุกอย่าง ก็เหมือนกับการที่เราบังคับให้นกทุกตัวต้องบินไปในทิศทางเดียวกัน ทั้งที่พวกมันมีปีก มีสัญชาตญาณ และก็มีอิสระในการเลือกเส้นทางของตัวเอง การทำแบบนั้นไม่เพียงแต่จะสร้างความอึดอัดให้กับคนอื่น แต่ว่ามันจะสร้างความผิดหวังให้กับตัวเราเอง ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังเดินเข้าไปในออฟฟิศตอนเช้า แล้วคุณเจอใครสักคนที่ทำหน้าบูดบึ้งใส่คุณ ไม่ยิ้มตอบใส่คุณ ไม่รับคำทักทายของคุณ หรือแม้แต่ดูเหมือนมองผ่านคุณไปเหมือนคุณไม่มีตัวตน คุณอาจจะหงุดหงิดหรือว่าเสียหน้าที่ทักทายไปก่อนแล้วไม่ได้รับปฏิกิริยาตอบรับที่คุณคาดหวัง แน่นอนว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักมารยาทในการอยู่ร่วมกัน แต่ว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนคนนั้นกำลังมีปัญหาเรื่องคนที่เขารัก หรือว่ากำลังประสบปัญหาครอบครัวอย่างหนัก หรืออาจจะแค่ปวดหัวรุนแรงจากความเจ็บป่วยที่พวกเขาไม่อยากที่จะบอกใคร และสิ่งที่เราจะไม่มีวันรู้เลยก็คือ สักวันหนึ่ง สถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นกับพวกเขาในตอนนี้ อาจจะเกิดขึ้นกับเราสักวันหนึ่งก็เป็นได้ การตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เราเห็นภายนอกนั้นไม่ยุติธรรมเลย เราไม่สามารถที่จะควบคุมการกระทำของคนอื่นได้ เช่นเดียวกับที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมลมฟ้าอากาศได้ ความเข้าใจและการยอมรับคือยาที่ดีที่สุดในสถานการณ์แบบนี้นะครับ จงเรียนรู้ที่จะมองเห็นความเปราะบางในตัวคนอื่น แล้วก็ยอมรับว่าทุกคนมีวิถีทางของตัวเอง มีเหตุผลในการกระทำของพวกเขา แม้เราจะไม่เข้าใจทั้งหมดก็ตาม ปล่อยให้พวกเขามีพื้นที่ในการเป็นตัวของตัวเองอย่างที่พวกเขาเป็นนั่นแหละครับ คุณจะพบว่าการยอมรับคนอื่นนั้นง่ายขึ้น จะทำให้ใจของคุณเบาสบายขึ้นมากเลยครับ มันเหมือนกับการยอมรับว่าดอกไม้แต่ละชนิดย่อมผลิบานในฤดูที่แตกต่างกัน ให้พื้นที่ ให้โอกาส ให้ความเข้าใจ แล้วคุณจะพบว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้าง จะดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ ข้อห้า อย่าคาดหวังว่าให้คนอื่นอ่านใจคุณได้นะครับ ทำไมเขาไม่เข้าใจฉันเลย หรือว่าทำไมเขาไม่รู้ว่าฉันต้องการอะไร ทั้งๆที่ฉันก็เป็นแบบนี้มานานแล้ว เป็นคำถามที่เรามักจะถามตัวเองอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมครับ เรามักจะคิดว่าถ้าคนรักกัน คนใกล้ชิดกัน หรือแม้แต่เพื่อนสนิท จะต้องรู้ใจกันเสมอ ต้องเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของเราโดยไม่ต้องเอ่ยปากออกมาก็ได้ แต่ว่าในความจริงแล้วมนุษย์เราไม่มีใครมีพลังวิเศษที่จะอ่านใจกันได้หรอกครับ ไม่มีใครมีตาทิพย์ที่จะมองทะลุเข้าไปในจิตใจของคุณได้ พวกเขาอาจจะคาดเดาถูกบ้างในบางเวลา แต่ไม่ทุกครั้งนะครับ การที่เราเก็บความรู้สึก ความต้องการ ความคิดเอาไว้ในใจ แล้วก็คาดหวังให้คนอื่นมาเดาใจเราได้ถูกทุกครั้ง ก็เหมือนกับการที่เรายืนอยู่ในห้องมืดๆที่ปิดไฟสนิทปิดประตูสนิท แล้วก็บ่นว่าทำไมไม่มีใครมองเห็นเราเลย หรือว่าเหมือนเราอยากจะดื่มน้ำแต่ไม่ยอมบอกใคร เราเพียงแค่ส่งเสียงฮึมฮัมในลำคอ แล้วก็คาดหวังว่าจะมีคนหยิบแก้วน้ำมาให้เราได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าเราหิวน้ำ การสื่อสารคือหัวใจสำคัญของความสัมพันธ์ทุกรูปแบบนะครับ จงกล้าที่จะพูดสิ่งที่อยู่ในใจ กล้าที่จะบอกความต้องการของคุณออกไปอย่างชัดเจนแล้วก็จริงใจมันไม่ใช่การเรียกร้องหรือว่าบังคับให้คนอื่นทำตามนะครับแต่เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกและความคิดของคุณอย่างสุภาพแล้วก็ตรงไปตรงมา บางครั้งการพูดออกมาอาจจะยากต้องใช้ความกล้าแต่เชื่อเถอะครับว่ามันดีกว่าการปล่อยให้ความเงียบและความเข้าใจผิดทำลายความสัมพันธ์ของคนเราลงไปนะครับ ขอให้จำไว้ว่าพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองอาจจะใช้ได้กับบางสถานการณ์แต่ในขณะเดียวกันคนโบราณก็สอนเราว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทโบราณว่ามันก็เหมือนกับคำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักหรือว่าช้าๆได้พลาเล่มงามนะครับการที่เราจะใช้วิธีคิดหรือว่าสุภาษิตใดก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับหลักการหรือว่าคำสอนบางอย่างอาจจะใช้ได้กับบางสถานการณ์แต่ว่าไม่ใช่ทุกสถานการณ์เสมอไปนะครับโดยเฉพาะในความสัมพันธ์ที่ต้องการความเข้าใจซึ่งกันและกันบางครั้งการพูดออกไปอย่างถูกที่ถูกเวลามันกลับมีค่ามากกว่าทองคำเป็นไหนๆเลยครับการสื่อสารที่เปิดเผยแล้วก็ซื่อสัตย์มันจะช่วยสร้างสะพานเชื่อมความเข้าใจระหว่างคุณกับคนอื่นและก็ทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อหกอย่าคาดหวังให้คนเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ยากที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของคนเรานะครับเราเห็นตัวหนอนกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามสง่าโบยบินขึ้นอยู่ไปบนท้องฟ้าแต่เรามองไม่เห็นว่ากว่าจะถึงวันนั้นตัวหนอนต้องผ่านกระบวนการอันยาวนานและก็เจ็บปวดเพียงใดจะต้องใช้เวลาในการสร้างรังไหมเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายแล้วก็ใช้ความพยายามอย่างมหาศาลในการดิ้นรนที่จะออกมาจากรังไหมนั้น คนเราก็เช่นเดียวกันนะครับการเปลี่ยนแปลงนิสัยความคิดหรือว่าพฤติกรรมที่ฝังรากลึกอยู่ในตัวมานานไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน นิสัยบางอย่างจะถูกฝึกถูกสอนมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปีของชีวิตการที่จะเปลี่ยนแปลงย่อมต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่องการที่เราคาดหวังให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทันใจเพื่อเรามันก็เหมือนกับการที่เรายืนจ้องต้นไม้ที่เราเพิ่งปลูกแล้วก็หวังให้มันออกดอกออกผลภายในพรุ่งนี้ทันทีทั้งที่มันยังต้องการน้ำต้องการแสงแดดและก็เวลาในการเติบโตหรือว่าจ้องมองต้นไม้ที่โตมาจนมันแผ่กิ่งก้านไปในทิศทางในรูปแบบของมันแล้วหวังจะให้มันเปลี่ยนรูปแบบกิ่งก้านหรือว่ารูปทรงไปเป็นแบบอื่นตามที่เราต้องการในวันพรุ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้นะครับนอกจากว่าเราต้องพยายามหาวิธีที่จะดัดหาวิธีที่จะปรับมันไปอย่างช้าๆใจเย็นๆเหมือนคนดัดเลี้ยงบอนไซดัดต้นไม้ของพวกเขานะครับ ความอดทนและความมีเมตตาคือสิ่งที่เราต้องมอบให้กับทั้งคนอื่นและก็ให้กับตัวเราเองนะครับจงให้เวลาให้พื้นที่แล้วก็ให้โอกาสกับพวกเขาเหมือนกับที่เราให้กับตัวเองได้เติบโตแล้วก็ได้เรียนรู้จากความผิดพลาด การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องใช้เวลาและมันมักจะเกิดขึ้นจากความเข้าใจและก็แรงจูงใจจากภายในเป็นหลักนะครับไม่ใช่จากการถูกบังคับจากภายนอกบางครั้งสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนอื่นแล้วก็ให้กำลังใจพวกเขาอย่างสม่ำเสมอ ขอให้จำไว้ว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวเช่นเดียวกับการเปลี่ยนแปลงของคนนะครับให้เวลาและเฝ้าดูการเติบโตของพวกเขาอย่างเข้าใจและในที่สุดคุณก็จะประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับ การที่เราจะปลดเปลื้องความคาดหวังที่ไม่อยู่บนพื้นฐานของความจริงพวกนี้ออกไปได้ มันก็เหมือนกับการที่เราได้ปลดกระเป๋าเดินทางที่หนักอึ้งลงจากบ่า แล้วก็ทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างเบาสบาย แล้วก็มีความสุขมากขึ้น ขอให้จำไว้ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้อยู่ที่การควบคุมทุกสิ่งภายนอกได้ แต่ว่าอยู่ที่การควบคุมความคิดและความคาดหวังของเราเองนะครับ ชีวิตนี้ไม่ใช่การวิ่งมาราธอนที่คุณต้องวิ่งแข่งกับใคร แต่ว่าคือการเดินทางที่เราได้เรียนรู้และก็เติบโตไปพร้อมๆกับการยอมรับความจริงของโลกและผู้คนรอบข้างนะครับ จงใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระจากความคาดหวังที่ไม่จำเป็น แล้วคุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริงของคุณนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อมเองครับ คุณล่ะครับเคยมีความคาดหวังแบบไหนบ้างที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวด และคุณมีวิธีการจัดการกับมันอย่างไร มาแบ่งปันประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เพราะว่าเรื่องราวของคุณอาจจะมีคุณค่ามากมายสำหรับคนอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังคลิปจาก Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะส่งต่อพลังบวก ความคิดดีๆ แล้วก็แรงบันดาลใจในการทำให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ นอกจากการฟังเนื้อหาในคลิปวิดีโอแล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่าน ผมก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมอบให้กับคนที่รักการอ่าน เหมือนกับที่ผมเองเป็นคนที่รักการอ่านมาตลอดชีวิต และช่องนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าจุดเริ่มต้นในการเป็นคนรักการอ่านนะครับ คุณทราบอยู่ดีแล้วครับว่าการอ่านคือการลงทุนในตัวเองที่คุ้มค่าที่สุด เพราะว่าเมื่อคุณอ่านคุณได้คิดลึกตกผลึกได้ง่ายกว่าการฟังนะครับ คุณจะได้เชื่อมโยงกับความคิดได้หลากหลายขึ้น สมองจะทำงานเป็นระบบมากขึ้น และที่สำคัญ คุณจะซึมซับความรู้ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรูปแบบและเวลาของคุณเองนะครับ ทุกคลิปวิดีโอในช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับ ซึ่งตอนนี้มีมากกว่า หกร้อยสี่สิบ อี พี แล้วนะครับ ผมใช้เวลาในการเขียนสคริปต์ บรรจงค้นคว้า รวบรวม คัดเลือกเนื้อหา วิเคราะห์ ขยายความ สรุป และก็เรียบเรียงความคิดออกมาอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ทุกคลิปมีบันทึกเอาไว้เป็นไฟล์ PDF ที่อ่านง่ายสบายตา เปิดอ่านได้จากทุกอุปกรณ์นะครับ ไฟล์ PDF ก็คือไฟล์ชนิดเดียวกับ Ebook ประเภทหนึ่งนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเนื้อหาที่ดีและก็ทรงคุณค่านั้นไม่ควรผ่านไปแค่ทางการฟังเท่านั้น แต่ควรถูกบันทึกไว้เป็นความรู้ที่คุณสามารถหยิบมาอ่านได้เสมอ ทวนซ้ำได้ทันที และการพัฒนาตัวเองนั้นต้องทำต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน และก็ทำซ้ำๆอยู่เสมอนะครับ ผมได้เปิดพื้นที่พิเศษสำหรับคนที่เป็นคนรักการอ่านตัวจริงนะครับ ให้คุณสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปีของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ คุณจะได้อ่านไฟล์ PDF ของทุกบทความ สคริปต์ของทุก อี พี ที่ผมนำมาทำเป็นคลิปในช่องนี้นะครับ ทั้ง อี พี ปกติ อี พี ที่เป็นสรุปหนังสือ แล้วก็ อี พี ที่เป็น Ebook ครบถ้วนทุก อี พี ของช่องนี้เลยนะครับ ในราคาเพียงปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับเนื้อหาทรงคุณค่าที่คัดเลือกมาอย่างดี คุณจะได้อ่านทั้งหมดย้อนหลังตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง เป็นต้นมา เรื่องละไม่ถึง สาม บาทนะครับ และที่สำคัญก็คือจะเพิ่ม อี พี ใหม่ที่จะลงต่อไปข้างหน้าอีก หนึ่ง ปีนับจากวันที่คุณสมัครให้ด้วยนะครับ จะเพิ่มไปเรื่อยๆแต่ละปี ซึ่งจะทำปีละไม่ต่ำกว่า สองร้อย อี พี นะครับ ซึ่งจะอัปเดตไฟล์ PDF ให้คุณหลังจากที่ลงคลิปแต่ละตอนประมาณ สิบ วันนะครับ อันนี้จะสุดคุ้มอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกรายปีก็จะได้อ่าน อี พี ที่เป็น Ebook ของผมซึ่งมีหลายเล่มนะครับที่มีขายอยู่ในร้าน Ebook ต่างๆหลายร้านซึ่งเฉพาะราคาค่า Ebook แต่ละเล่มก็เกินราคาค่าสมาชิกไปแล้วนะครับแต่ว่าด้วยแพ็กเกจสมาชิกรายปีคุณจะได้อ่านหมดทุกเล่มพร้อมกับ อี พี อื่นๆอีกหลายร้อย อี พี นะครับคุณจะมีบทความและก็ Ebook ที่คัดสรรเนื้อหาไว้อย่างดีเอาไว้ทบทวนซึมซับและก็นำไปต่อยอดชีวิตของตัวเองได้ทุกเมื่อนะครับและพิเศษสุดนะครับในช่วงนี้สำหรับสมาชิกใหม่ทุกคนที่สมัครอ่านบทความสคริปต์แบบรายปีนะครับผมจะขอมอบหนังสือ As a Man Thinketh มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามหนังสืออมตะที่ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีก่อนแล้วก็มียอดจำหน่ายทั่วโลกมาแล้วไม่น้อยกว่าสี่สิบล้านเล่มเป็นคัมภีร์ต้นแบบของหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับเป็นฉบับที่ผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับเป็นผู้แปลแล้วก็เรียบเรียงด้วยตัวเองนะครับจัดพิมพ์เป็นหนังสือเล่มมอบให้คุณฟรีหนึ่งเล่มส่งถึงบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับการอ่านคือการฝึกสมองให้เฉียบคมการอ่านคือการต่อยอดความรู้ที่คุณจะฟังแล้วก็ไปทบทวนได้อย่างลึกซึ้งและทุกไฟล์ PDF ที่ผมจัดทำก็คือความรู้ที่คุณลงทุนเก็บสะสมไว้ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ ติดต่อสมัครสมาชิกรายปีนะครับได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้หรือว่าแอดไลน์สอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท unlimited mindset หรือว่าจาก คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดให้เราได้เติบโตและก็ส่งมอบสิ่งดีๆร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับ